สวัสดี บ่ายวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ แต่ มาถ่ายให้ชมกัน อันนี้เป็นขายึดสแตนเลสสามศูนย์สี่เนาะ อ่าสำหรับ เจ้านี่เลย คลาสสิกหกห้าศูนย์ นะ เราออกแบบ มาให้ ใส่กับคลาสสิกโดยตรงเลย ตัวตอนนี้ติดตั้งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว นี่ตัวนี้เป็นขายึดนะ ขายึดตัวหลัง ตัวนี้เรากึงเป็นบูสแตนเลสนะ ขึ้นมา แล้ว เราก็ทำเป็นโครง โครงเนี่ยครับ มี มีโครงรับสองเส้นนี้นะครับ เป็นสแตนเลสเหมือนกันหมดนะ สองเส้นนี้มายึดกับตัวขา ขายึดด้านหน้านะ อ่า อันนี้เขาทำ จุดยึดทุกอย่างตรงรุ่นตรงรูเป๊ะหมดทุกอย่างเลย ไม่มีการ ไปเจาะไปเชื่อม ใดๆ หรือดัดแปลงใดๆเลย คือลูกค้าซื้อไปเนี่ยเอาไปติดตั้งที่จุดเดิมได้เลย น็อตตัวเดิมนะ ใช้น็อตตัวเดิมหมดนะ พวกนี้ น็อตตัวเดิม แล้วก็ตัวนี้ก็อ่าร้อยเข้ากับตัวบังโคลน เดิมเลย บังโคลนเดิมได้เลย นะ เดี๋ยวพวกนี้เขาก็จะมี น็อตไปให้ เขาจะมีน็อตไปให้นะ พวกนี้มีน็อตไปให้หมดเลย เป็นชิ้นส่วน ก็ให้หมด ป้ายตัวนี้เขาก็ เป็นป้ายทองเหลืองนะครับ สั่งมาจากอินเดียนะ ไม่ได้มีที่บ้านเราเนาะ ก็ ก็จะใส่ไว้ที่ตัวคาน คานที่เราออกแบบมาเพื่อ วางตัวป้ายเนาะ ป้ายก็ เราใช้เป็นป้ายตัวนี้นะ ไม่มีป้ายแบบอื่นเนาะ ก็ถ้าเป็นแบบอื่นลูกค้าต้อง คุยกับเราก่อนว่าเออผมอยากได้เป็นป้ายแบบอื่นที่เป็นป้ายเอ่อหมายเลขทะเบียนหรือเป็นชื่อเป็นอะไรแล้วแต่ ร้อยแปดพันเก้าแต่อันนั้นผมไม่ได้ทำคุณไปสั่งป้ายมาแล้วคุณส่งมาให้เรา แล้วเสร็จแล้วเราขึ้นขายึดตัวนี้ให้แล้วเราก็จะเอาป้ายคุณ มา มาวางในสเต็ปละหาระยะของมันเนาะ คือมันก็จะอยู่ประมาณนี้อ่า ระยะ นะทุกอย่าง เป๊ะหมดทุกอย่างเนาะ ใช้ จุดยึดของตัว บังรถเลยไม่มีการมาเจาะที่ตัวบังโคลนเดิม คือถ้าคุณ เบื่อหรือว่า ไม่ชอบก็สามารถ ถอดออกได้เลยไม่มีปัญหา กับ ตัวรถได้เอาขายึดเดิมมาใส่กลับคืนได้หมด นั่นแหละครับ เสร็จแล้ว อันนี้ก็ น่าจะ ทรงจะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาก็จะปัดเงาเนาะ ปัดเงา ตัวนี้ก็จะเป็น มันก็จะออกเป็นสี เหมือนสีชุบโครเมียมอย่างนี้แหละ อ่า เป็นสแตนเลสปัดเงา ก็ตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพี่มันจะเป็นสนิมไหมไม่เป็นสนิมนะ ก็ เอามาใส่ติดตั้งได้เลย แต่ก็ตอนนี้มีลูกค้าสั่งแล้ว ขนาดเขายังไม่ผมยังไม่ได้มาถ่ายนี่นะ สั่งแล้วแต่อยากได้เป็นสีดำเราก็ทำได้ทำเป็นสั่งเป็นสีดำมา เดี๋ยวก็จะทำให้ แต่ก็อย่างที่บอกครับ ก็ ตัวนี้ก็ยังชิ้นแรกอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ ก็เรารับเป็นงาน pre-order เนาะ ใครสนใจยังไงก็สั่งเข้ามา เราทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งให้ดู อ่ะคุณค่อยโอนเงิน ไม่ต้องพี่ผมมัดจำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องมัดจำครับ มัดจำมาก็มาเร่งเราเนาะเพราะว่าผมทำงานหลาย หลายอย่าง อันนี้ก็ตามนั้นเนาะอย่างที่ตกลงกันไว้ ครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอน ไม่ต้องมัดจำเพราะว่ามัดจำ แล้วลูกค้าก็เร่งเราเนาะเพราะว่าผมทำงานหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นงาน handmade ครับ ไม่มีที่ไหนแน่นอนในโลกนี้ คิดก่อนอินเดียด้วย อินเดียไม่มีผลิตครับอย่างนี้ เราคิดงานให้หมด ก็สามารถส่งไป ใส่ได้เลยตรงรุ่น เพราะว่าเราทำใส่กับตัว สามห้าศูนย์ มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็เขาคง คล้ายๆกันแต่ว่าจุดยึดมันคนละแบบกันกับตัว สามห้าศูนย์ อันนี้ตัวนี้เอาใส่ได้เฉพาะแค่ตัวคลาสสิกหกห้าศูนย์ นะ อย่างเดียว เอาไปใส่กับ สามห้าศูนย์ ไม่ได้เนาะของใครของมัน นะ เดี๋ยวปัดเงาอะไรเสร็จสับก็จะมาถ่ายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง เนาะ ครับ สวัสดีครับ